กรอบจริง กรอบมาก น้ำมันหมูออกมาเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับแคบหมูสูตรทำง่ายไม่ต้องตากแดด แค่เอาหนังหมูติดมันแบบนี้ มาทำในขั้นตอนง่ายๆ กรอบอร่อยมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ
วันนี้เจ๊ปานได้มันหมูติดหนังหมูแบบนี้นะคะ น่ากินมากเลย เอามาทำแคบหมูง่ายๆกันดีกว่านำหมูมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเตรียมน้ำหนึ่งหม้อแบบนี้ค่ะ เราก็ต้มน้ำ น้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำส้มสายชู 2 ช้อนชานะคะ คนจนเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูเข้าเนื้อกันแล้ว ใส่หมูลงไปต้มเลยค่ะ เกลือกับน้ำส้มสายชูจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาเอาไปทอดเนี่ยเขาจะกรอบ เนื้อเขาก็จะฟูนุ่ม เราก็ใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ ต้มจนกว่าหนังหมูเขาจะสุกนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะ หนังหมูก็เปื่อยนุ่มแล้วนะคะ เราก็ยกขึ้นมา ตักขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็พักหนังหมูให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ
หนังหมูเริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเปิดไฟนะคะ บอกเลยค่ะว่าไฟอ่อนมาก ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลย ต้องเรียกว่าเป็นการต้มน้ำมันถึงจะถูกนะคะ เจ๊ปานจะเอาหนังหมูเนี่ยเทใส่ลงไปในน้ำมันแบบนี้เลยค่ะ คนหนังหมูให้ทั่วนะคะ แล้วก็ต้มต้มแช่แช่น้ำมันแบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ไฟอ่อนๆ ได้หนังหมูที่เริ่มบีบรัดตัวแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็แช่แบบนี้ไว้ในน้ำมันให้เขาอมน้ำมันให้เขาดูดน้ำมันก่อนอีกสัก2 ชั่วโมงนะคะ มันหมูก็ชุ่มน้ำมันเต็มที่แล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเปิดไฟกลาง เพิ่มความร้อนให้หมูเนี่ยเขาร้อนระอุก่อน น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่เกลือลงไป1ช้อนค่ะ เกลือเนี่ยจะทำให้หนังหมูแล้วก็มันหมูเนี่ยเวลาทอดร้อนๆเนี่ยเขาจะไม่กระเด็นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำมันร้อนหมูเริ่มร้อนทั่วแล้ว ทีนี้เราจะเปิดไฟแรงขึ้นนะคะ โอ้โห น้ำมันหมูออกมาเต็มเลยค่ะ แต่ว่าเวลาทอดนี่ไม่กระเด็นเลยนะคะเพื่อนๆ ทอดง่ายมาก ตอนนี้หมูก็กำลังกรอบเป็นแคบหมูน่ากินมาก พอน้ำมันร้อนจัดๆนะคะ ตัวหนังหมูเขาก็เริ่มแตกแล้วก็กรอบขึ้นเลย เท่านี้ก็ตักขึ้นเลยค่ะ ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ เท่านี้ก็ได้แคบหมูกรอบๆน่ากิน แล้วก็โรยเกลือลงไปหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เก็บไว้กินกับข้าว ทานเล่น อร่อยมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แคบหมูทำเองง่ายๆ สูตรไม่ต้องตากแดด เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ กรอบสนั่น ทานเพลินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูทำง่ายแสนอร่อย เอาไว้ทานเล่นทานกับน้ำพริก หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่น ทำขายยังได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานแคบหมูก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ